ครับ ในส่วนของภาพรวมของโครงงานนะครับผม รูปทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นตัวอุปกรณ์ Current Meter นะครับ ที่ได้รับการพัฒนาแล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับติดอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีตัวกล่องเคาน์เตอร์นะครับที่ได้รับการพัฒนาแล้วติดอยู่ รูปทางฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นตัว mobile ของเรานะครับผม โดยตัวโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยครับผมปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาครับ เพื่อให้ตัวกล่องเคาน์เตอร์เนี่ย connect กับ Wi-Fi นะครับผม โดยอุปกรณ์นะครับผมภายในกล่องเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ charger อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ซึ่ง อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยครับผมจะเป็นตัว Connect Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือครับ ครับ แล้วก็จะมีตัว Ultrasonic Sensor นะครับ สื่อสารผ่านแบบ UART นะครับผม มี Reed Switch Sensor นะครับผม จากนั้นนะครับจะมีไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่ครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี Red Orange แล้วก็ Green นะครับผม โดยหลักการทำงานการส่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์นะครับเข้าไปในโมบายแอปพลิเคชันนะครับผม ก็จะสื่อสารผ่านโปรโตคอลที่มีชื่อว่า WebSocket นะครับผม โดยนะครับผมเริ่มจากการส่งสัญญาณจากแอปพลิเคชันเนี่ยไปให้ตัวเซ็นเซอร์นะครับผม จากนั้นนะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับก็จะส่งข้อมูลกลับมาที่แอปพลิเคชันได้ครับ จากนั้นนะครับผมจะมีการบันทึกไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เพื่อส่งไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยครับ ครับ ในส่วนของการสื่อสารนะครับผมจะใช้อยู่ สอง โปรแกรมครับ คือ หนึ่ง นะครับโปรแกรม Arduino สอง นะครับโปรแกรม Visual Studio Code โดยโปรแกรม Arduino นะครับผมจะตั้งให้เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ครับ ส่วนโปรแกรม Visual Studio Code เนี่ยครับให้เป็นตัว Client ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวเซนเซอร์ Ultrasonic นะครับผมแล้วก็ตัวเซนเซอร์ Reed Switch หลักการทำงานก็คือฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับรอการ Connect Wi-Fi นะครับผมเมื่อ Connect Wi-Fi สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝั่งของ Client เนี่ยก็จะก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวเซิร์ฟเวอร์ครับ โดยการส่งสัญญาณไปที่เซนเซอร์นะครับก็จะเริ่มด้วยที่ปุ่ม button play นะครับผมก็จะมีอยู่ สอง ปุ่มนะครับก็จะมีปุ่ม play ของ Ultrasonic แล้วก็เซนเซอร์ Reed Switch ครับผมจะสื่อสารโปรโตคอลที่มีชื่อว่าตัว WebSocket นะครับผมสื่อสารไปและกลับนะครับผมแล้วก็จะมาแสดงในตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับจากนั้นนะครับในตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยก็จะสามารถ import ไฟล์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมแล้วก็ยังส่งไปที่โซเชียลมีเดียต่างๆได้ด้วยครับ ครับในการส่งไฟล์ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมจะเริ่มจากหน้าแอปพลิเคชันครับโดยหน้าแอปพลิเคชันที่สรุปผลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยค่า V average ค่า A ค่า Q แล้วก็ค่า Q รวมนะครับผม จากนั้นนะครับในตัวแอปพลิเคชันนะครับจะมีปุ่มที่เขียนว่า export to พี ดี เอฟ นะครับเมื่อกดไปแล้วนะครับจะสามารถบีบไฟล์นะครับเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ส่งไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆได้ครับ ซึ่งในไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆนะครับที่เหมือนกับในตัวแอปพลิเคชันเลยครับผม ครับ อันนี้จะเป็นท่าทางของการวัดนะครับผมของอุปกรณ์ที่พัฒนาแล้ว โดยในหน้าแอปพลิเคชันนะครับจะมีการกำหนดเวลาในการวัดนะครับผมความลึกที่ A นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเนี่ยเพื่อส่งสัญญาณไปที่ตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกให้เซนเซอร์อัลตราโซนิกเนี่ยส่งข้อมูลกลับมาที่แอปพลิเคชันของเราเป็นระดับน้ำครับผม จากนั้นนะครับจะเป็นการวัดความเร็วนะครับผม โดยจะมีค่าที่ ดี หนึ่ง นะครับผมก็จะมีปุ่ม Play เหมือนกันนะครับ เพื่อส่งสัญญาณเนี่ยไปที่ตัวเซนเซอร์ Reed Switch นะครับ จากนั้นนะครับตัวเซนเซอร์เนี่ยก็จะส่งข้อมูลกลับมาเป็นจำนวนครั้งนะครับผม ครับ อันนี้จะเป็นการเก็บผลการทดลองนะครับของเครื่อง Current Meter ที่พัฒนาแล้วกับก่อนที่จะพัฒนานะครับ โดยเก็บประสิทธิภาพนะครับตั้งแต่ เจ็ด section ถึง สาม section นะครับผม โดยที่ตัว เจ็ด section นะครับผม ผมก็จะคำนวณค่า Q รวมออกมาครับผม ก่อนที่จะพัฒนาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ตัวที่พัฒนาแล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม ดังนั้นนะครับจึงมาคำนวณหาค่า Error ครับผม โดยค่า Error ที่รับได้นะครับจะต้องไม่เกินบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ โดยค่า Error ของ เจ็ด section เนี่ยครับอยู่ที่ลบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ หก section นะครับอยู่ที่ลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ห้า section นะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน สี่ section นะครับอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ สาม section นะครับอยู่ที่ลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการเก็บผลการทดลองประเมินความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่กรมชลประทานทั้ง สาม ท่านนะครับผม โดย หนึ่ง นะครับ นายชวกรครับ สอง ครับ นายพิรวัตรครับ สาม ครับ นายปิยทัศน์ครับ โดยทั้ง สาม ท่านนี้นะครับผมทำงานที่สำนักวิจัยและพัฒนาของกรมชลประทานนะครับผม โดยจะมีหัวข้อการประเมินดังนี้ครับ หนึ่ง นะครับ ด้านฮาร์ดแวร์ ก็จะประกอบไปด้วย อุปกรณ์มีความสะดวกต่อการใช้งาน อุปกรณ์มีความเหมาะสมแข็งแรงต่อการใช้งานครับ อุปกรณ์เนี่ยเหมาะสมกับการทำงานในภาคสนามจริงครับ สอง นะครับ จะเป็นหัวข้อด้านแอปพลิเคชันครับ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับ การออกแบบหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายครับ สอง นะครับ ความสะดวกในการใช้งานแอปพลิเคชันครับ สาม นะครับ จะเป็นความถูกต้องและแม่นยำในการตรวจวัดจำนวนรอบของใบพัดครับ สี่ นะครับ ความถูกต้องและแม่นยำในการตรวจวัดระดับน้ำครับ ห้า นะครับ ความถูกต้องและแม่นยำในการคำนวณค่าต่างๆนะครับ หก นะครับ ภาษาที่ใช้ในแอปพลิเคชันนะครับ สามารถเข้าใจได้ง่าย เจ็ด นะครับ ความเหมาะสมของแอปพลิเคชันและความสวยงามนะครับผม โดยผมได้นำคะแนนเหล่านี้นะครับ มาสรุปผลการทดลองนะครับผม แล้วก็แปลความหมายนะครับผม โดยเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยครับผมอยู่ที่ระดับดีมากครับ